สวัสดีนักเรียนที่เรียนออนไลน์และวิชาศิลปะโดยครูวรภัคนะครับ ในสัปดาห์ที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยนะครับวันนี้เราจะทบทวนกับครั้งที่แล้วที่เราได้ให้ทำ on hand ไปนะครับ เรื่องเส้นจำกันได้ไหมเอ่ย เรามาดูทีละเส้นเลยนะครับ เส้นนี้คือเส้นอะไร เส้นตรงแนวตั้งนะครับ อันนี้คือเส้นตรงแนวนอน เส้นโค้ง เส้นหยัก เส้นประ เส้นเฉียง แล้วก็เส้นขดนะครับ ไม่รู้ลืมกันหรือยังนะครับเนี่ย ต่อเลยครับ เรื่องที่เราจะเรียนต่อจากนี้คือเรื่องรูปร่างรูปทรงนะครับ นี่ตัวอย่างเส้นนะฮะ อ่ะ เรื่องที่เราจะเรียนต่อจากเส้นก็คือเรื่องรูปร่างรูปทรงนั่นเอง เป็นเนื้อหาที่ต่อกันนะครับ รูปร่าง เป็นยังไง รูปร่างเป็นแบบนี้นะครับ มีลักษณะเป็นสองมิติ มีความกว้างกับความยาว อ่า รูปร่าง ส่วนรูปทรงจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเหมือนภาพสามมิตินั่นเอง อ่า รูปร่างจะไม่ง่ายเลย จะเป็นแบบนี้ จะมี จะมีความกว้างกับความยาว ความสูงนั่นเองนะครับ ความยาวกับความสูง ส่วนรูปทรงล่ะ รูปทรงก็มีเหมือนกัน มีความกว้าง ความยาว และมีอีกแถมอีกอันนึงคือความลึกด้วยนะครับ จะเหมือนภาพสามมิติเนาะ เดี๋ยวมาดูภาพตัวอย่างครับ นี่รูปร่างคือภาพเอาท์ไลน์นั่นเอง อ่า อ่า นี่คือการเอารูปร่างต่างๆ รูปทรงเรขาคณิตมาทำเป็นสีนะครับ ให้เกิดความสวยงามนั่นเองปึ๊บ อ่า ตัวนี้เป็นรูปทรง อ่า นี่นี่คือรูปทรงที่นำมาวาดให้สมจริง มีความกว้าง ยาวแล้วก็ลึก อ่า นี่เป็นตัวอย่างภาพนะครับ ภาพวาด อันนี้คือภาระงานที่ต้องทำนะครับ ให้นักเรียนนำรูปร่าง ที่เป็นเรขาคณิตเนี่ย มาจัดเรียงให้สวยงาม แล้วก็ระบายสี ให้เรียบร้อยนะครับ จะสีอะไรก็ได้แล้วแต่เลย รูปร่างไม่ยากครับ มีแค่วงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัส วงกลมวงรีได้หมดเลย แล้วก็มาระบายสีสลับกันให้สวยงามนะครับ สำหรับการเรียนการสอนออนไลน์เรื่องรูปร่างรูปทรงของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ก็จบเพียงเท่านี้ ขอนักเรียนตั้งใจทำงาน ให้สวยงาม ขอบคุณครับ